สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนเห็นผี รายการที่จะมาเล่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติ แล้วก็สิ่งลี้ลับให้ฟังเด้อค่ะเด้อ
ครับผม มื้อนี้เสนอตอนหม่องนี่ผีดุครับ
เรื่องนี้ก็คือเพิ่นว่ามันเกิดขึ้นกันน่าสิประมาณห้าปีใดแล้วล่ะเนาะค่ะ
แม่นครับ ประมาณนั้นแหละครับ มีหัวหน้าช่างผู้รับเหมารายหนึ่งเพิ่นชื่อคุณสมพรนะครับ
อ๋อ คุณสมพร
ครับ เพิ่นพาทีมงานไปเฮ็ดเอ่อฝ้าเพดานกับทาสีตึกแถว อยู่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีพุ่นล่ะครับทางใต้พุ่น
อ๋อ ไปเฮ็ดงานไก่เนาะค่ะ
ครับผม ไปกันหลายคนเติบอยู่ทีมงานเพิ่นก็มีลูกน้องมีคนสนิท แล้วก็มีเอ่อลูกน้องเพิ่นคนหนึงชื่อคุณบุญมา
ค่ะ คุณบุญมา
เพิ่นพาภรรยามานำครับ มาซอยงานบ้านงานครัวให้แล้วโตคุณสมพรเองเพิ่นก็พาลูกชายน้อยอายุจักสองขวบนี่แหละไปนำกัน
พาลูกน้อยไปด้วยเนาะ
แม่นครับ ติดสอยห้อยตามไปนำ
กะตอนแรกหมู่เพิ่นกับปรึกษากันว่าสิเช่าห้องรายวันเอาให้ทีมงานพักน่ะค่ะ
ครับผม
แต่พอมานั่งคิดเบิ่งคักๆแล้วแบบว่าค่าใช้จ่ายมันก็สิหลายโพดนะคะ
แม่นครับ มันหลายหัวเนาะมันก็บ่คุ้ม
จ้าก็เลยว่าเอ้า หาอพาร์ตเมนต์เช่าอยู่รวมกันเบิดทีมเลยซะ มันจึงสิประหยัดแน่แล้วก็คือสิดูแลกันง่ายพร้อม
ครับ ก็เลยพากันขับรถตระเวนหาเบิงอยู่ ก็พักใหญ่อยู่ครับ
หาโดนบ่คะ
ก็โดนเติบอยู่ครับ จนไปพ้ออพาร์ตเมนต์หม่องหนึ่งใหญ่ขนาดเลยครับ เบิ่งดีพร้อม แต่ว่า
แต่ว่า
ค่าเช่านี่สิครับ มันถูกถูกกว่าหม่องอื่นแบบหลายคัก จนน่าแปลกใจ
ถือปันแดงคะ
หม่องอื่นที่ไปทำถามมาเนี่ย มี สามพันห้าร้อย บางหม่องก็ฮอด ห้าพันพุ่นเด้ครับ
อุ้ยแพงอยู่เนาะ
แพงครับ แต่หม่องนี่เจ้าของเพิ่นบอกแค่ เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ต่อห้องต่อเดือน
ฮะ ถือคักแท้ คือต่างกันหลายแท้คะ
แม่นครับถูกจนผิดสังเกต เพิ่นก็เลยว่า อ่ะ เอาหม่องนี้ละวะ มันประหยัดเด
ก็เลยเซาหม่องนี่เนาะ ตอนแรกเพิ่นเซาชั้นใดคะ
ตอนแรกสุดเพิ่นเลือกห้องพักชั้นเทิงสุดก่อนครับ เอาสองห้องติดกัน แบ่งทีมงานกันอยู่ไป
อ๋อ เซาสองห้อง
ครับ แล้วคุณสมพรเพิ่นเพิ่นเป็นหัวหน้าทีมเนาะเพิ่นก็พักห้องเดียวกับคุณบุญมากับภรรยาเพิ่นก็ว่าสิได้ดูแลกันใกล้ชิดแน่
ในห้องมีเตียงบ่คะหรือนอนพื้นเบิด
มีเตียงอยู่ครับ มีเตียงหน่วยหนึ่ง คุณสมพรก็ให้น้องๆเพิ่นคือคุณบุญมากับเมียเพิ่นน่ะนอนเตียงไป
อ้าว แล้วคุณสมพรนอนไสคะ
คุณบุญมาเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่เป็นหยังหรอกอ้ายผมกับเมียนอนพื้นก็ได้อ้ายนอนเทิงเตียงโลด
เพิ่นก็เลยนอนพื้นเนาะ
ครับปูสาดนอนพื้นห้องข้างล่างเตียง แต่เพิ่นก็เลือกหม่องนอนเด้เพิ่นหันหัวไปทางเอ่อราวตากผ้าเหล็กที่มันติดฝาผนังอะครับ
เป็นหยังคะ คือบ่หันไปทางอื่น
เพิ่นว่าบ่อยากหันหัวไปทางทิศตะวันตกนะครับ เพิ่นถือว่าเป็นทิศคนตายว่าซั่น
อ๋อ เพิ่นถือเนาะ
คืนแรกก็นอนกันไปก็บ่มีหยังตื่นเช้ามา คุณบุญมาหน้าตาเพิ่นบ่งูดีปานใด
เป็นอิหยังคะ
เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่คุณสมพรฟังว่าอ้ายๆเมื่อคืนนี่ผมคือจั่งฝัน หรือตาฝาดก็บ่ฮู้เด้
ฝันว่าอิหยังคะ
เห็นเป็นผู้หญิงบ่ได้นุ่งหยังจักชิ้นเลย แก้ผ้าลอนจ้อน
เฮ้ย แก้ผ้าเลยติ
ครับ เพิ่นว่า ยืนก้มโตโก้งโค้งอยู่ใต้ราวตากผ้าหม่องผมหันหัวไปนอนนั่นแหละ
โอ้ย ขนลุก
อย่างบ่พอครับ แล้วเพิ่นก็ลอดหน้าแหงนเบิ่งลอดวางขาเจ้าของกลับมาสบตากับผมพอดีเป๊ะเลยขนคิงลุกเบิดอายเอ้ย
ป๊าดเด้อ เป็นตาย้านเนาะ
คุณสมพรก็ฟังแล้วก็ยังคิดว่าเป็นฝันไปซื่อๆก็เลยเว้าหยอกไปว่า โอ้ยคันแม่นผีอีหลีเป็นหยังอ้ายคือบ่พ้ออ้ายก็นอนหันหัวไปทิศตะวันตกแท้ๆอยู่เทิงเตียงสูงกว่าหมู่พร้อม หรือผีเพิ่นย้านอ้ายบ่วุ <laughs> ก็หัวเราะกันไป
ก็ยังแซวกันอยู่เนาะ ยังบ่ได้ย้านคักปานใด
แต่เรื่องมันบ่จบแค่นั้นครับ ผ่านไปอีกจัก สองสาม คืนนี่แหละ คุณบุญมาเพิ่นก็มาบอกอีก
บอกว่าอีหยังอีกคะ
อ้าย ผมฝันเห็นผู้หญิงแก้ผ้าคนเก่านั่นอีกแล้ว
มาอีกแล้วติ
ครับคราวนี้บ่ได้ยืนลอดขาเบิ่งซื่อๆเอ๊ะ เพิ่นว่าผู้หญิงคนนั้นย่างวนไปวนมาอยู่ในห้องนี่แหละย่างเลาะเตียงย่างไปทางประตูห้องน้ำคือจังเพิ่นหากินหาหยังอยู่กะบ่ฮู้
อืม เริ่มแปลกๆแล้วเด้นี่
คุณสมพรก็เริ่มใจคอบ่ค่อยดีแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังปลอบใจเจ้าของว่า เออ สงสัยคุณบุญมาเพิ่นคิดหลายเฮ็ดงานเมื่อยก็เลยฝันไปเรื่อย
แต่มันคือสิบ่แม่นฝันแล้วล่ะมั้งคะ
แม่นครับ พอได้เรื่องอีหลีบาดทีนี่
เป็นอีหยังอีกคะ
อยู่ๆลูกน้องอีกคนหนึ่งที่พักอยู่อีกห้องข้างๆกันนะครับ คนนี้เป็นเพื่อนที่คุณบุญมาพามาเฮ็ดงานนำ
จ้า
แลนหนาตื่นตาลีตาเหลือก มาเคาะประตูห้องคุณสมพรแต่เช้าตรู่เลย
มาเฮ็ดหยังคะ
มาบอกว่าอ้ายบุญมา ผมกับพ่อคือกันกับอ้ายเลย
พ้ออิหยังคะ
เมื่อคืนผมตื่นมายามดึก เห็นผู้หญิงแก้ผ้าย่างไปย่างมาอยู่ในห้องผม คือกันเป๊ะเลยอ้าย
ฮะ ห้องข้างๆก็เจอติคะ
แม่นครับ เจอคือกันเป๊ะเลย บาดนี้คุณบุญมาเพิ่นเลยมั่นใจแล้วว่า ที่เพิ่นเห็นมาตลอดมันบ่แม่นฝัน มันคือเรื่องอีหลี
โอ้ย บัดนี้ละย้านอีหลีแล้ว
ครับ แล้วคุณสมพรก็เริ่มสังเกตเห็นอีหยังแปลกๆเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์นี่ คือมันเป็นตึกหลายชั้นเนาะ เบิ่งก็ใหญ่โต สะอาดสะอ้านดีอยู่
จ้า
แต่ว่าห้องพักส่วนใหญ่คือ จังมันถูกล็อกกุญแจปิดตายไว้เบิดเลยครับ ประตูมีแต่ฝุ่นจับ คือบ่มีคนเช่าอยู่ดนแล้ว
อ้าว คือเป็นจังสั้นล่ะคะ
ก็นั่นล่ะครับ คนพักอาศัยอยู่จริงนี้นับห้องได้เลย มันวังเวงแบบผิดปกติคัก
พอทีมงานคนอื่นฮู้ข่าวเรื่องผีแก้ผ้าจากปากคุณบุญมากับเพื่อนเพื่อนบัดนี้ก็คือสิย่านกันเบิดแล้วเนาะคะ
แม่นครับ เริ่มเกิดอาการย้านกันแล้วเฮ็ดงานก็บ่ค่อยมีสมาธิ ยามกลางคืนก็นอนหลับๆตื่นๆ
คุณสมพรเพิ่นเฮ็ดจังใดคะที่นี่
เพิ่นเป็นหัวหน้าเนาะก็เลยต้องตัดสินใจ เพิ่นว่าย้ายห้องนี้ดีกว่า
ย้ายหนีเลยทีคะย้ายออกจากหม่องนั่นเลยบ่
บ่บ่ครับบ่ได้ย้ายออก ยังเสียดายค่าเช่ามันถูกอยู่
อ้าว
<laughs> ก็เลยไปเว้ากับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ว่าเออ ขอเปลี่ยนห้องได้บ่ลูกน้องเพิ่นย้าน นอนบ่หลับ อยากย้ายลงไปอยู่ห้องชั้นล่างสุดที่มันติดพื้นดินนะครับ
มีห้องว่างอยู่ติค่ะ
มีครับ มันมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง ลักษณะคล้ายๆบ้านน้อยหลังหนึ่ง แยกออกมาต่างหากแน่
แล้วเจ้าของเพิ่นว่าจังใดคะ ได้ถามเหตุผลเอียงบ่
นี่แหละครับที่แปลก นึกว่าเพิ่นสิซักไซ้ไล่เลียงเนาะ
แม่นค่ะ
บ่นะครับเพิ่นก็พยักหน้า เออออไปให้ย้ายก็ย้ายบ่ได้ถามอีหยังจักคำคือจังเพิ่นฮู้อยู่แก่ใจแล้ว ว่าห้องชั้นเทิงมันมีปัญหาอีหยัง
อืม เป็นตาขี้เดียดเนาะ
ครับ ห้องชั้นล่างที่ย้ายมาใหม่นี่ก็สิใหญ่กว่าห้องเก่าแน่ เปิดประตูเข้าไปก็เป็นห้องโถงกลางโล่งๆ มีห้องนอนอยู่ห้องหนึ่งทั้งขวา ด้านหลังสุดเป็นห้องน้ำกับห้องครัว
แล้วมันมีอีหยังอีกคะ
มีครับ ผนังด้านหนึ่งของห้องน้ำมันเป็นผนังเดียวกันกับห้องนอนพอดีอันนี้สำคัญเลยครับ
ไม่ย้ายลงมาแล้วเรื่องสิจบเนาะ
บ่จบครับบ่แม่นเลย มันยังคงมีเรื่องแปลกๆ ตามมาหลอกหลอนคุณสมพรกับทีมงานอยู่ โดยเฉพาะคุณสมพรเองนี่แหละครับ เจอกับโตเลย
เพิ่นเจออีหยังคะ
เพิ่นว่าเวลาเพิ่นเข้าไปอาบน้ำหรือไปเฮ็ดธุระในห้องน้ำนั่นนะครับ
ค่ะ
มักสิได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากในห้องนอนที่อยู่ติดกัน เสียงมันสิดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กกุกกุกกักกักคือจังมีคนย่างวนไปวนมา หรือคนเข้าของอีหยังสักอย่างอยู่ในห้องนอน
เอ้า แล้วตอนนั้นมีไผอยู่ในห้องนอนบ่คะ
บ่มีทางเลยครับ เพราะว่าก่อนคุณสมพรสิเข้าห้องน้ำเพิ่นสิล็อกประตูห้องนอนจากด้านนอกไว้ตลอด
เป็นหยังคือล็อกคะ
เพิ่นว่าในห้องนอนนั่นเพิ่นเก็บกระเป๋าเงิน สมุดบัญชี เอกสารสำคัญบริษัท และก็ของมีค่าส่วนตัวไว้ เพิ่นต้องรอบคอบอยู่แล้ว
ก็แม่นอยู่เนาะ
ครับ ตอนแรกเพิ่นก็คิดไปว่า หรือสิมีไผมาแอบปั๊มกุญแจไปบ่น้อแต่ก็ว่ามันสิมีไผเฮ็ดไปเพื่อหยัง
นอกจากเสียงแล้วมีอย่างอื่นอีกบ่คะ
มีครับ มีกลิ่นแปลกๆพร้อม
กลิ่นอีหยังคะ
เพิ่นว่ามักสิได้กลิ่นไหม้ๆคล้ายๆกลิ่น กลิ่นอีหยังสักอย่างถูกปิ้งถูกย่างจนไหม้ไฟนะครับ
อืม กลิ่นไหม้
แม่นครับ กลิ่นมันสิลอยมาเป็นพักๆ โดยเฉพาะตอนอยู่ในห้องน้ำกลิ่นสิแฮงเป็นพิเศษเลย
แล้วมาจากไสคะกลิ่นนั่น
ก็นั่นแหละครับพอออกมาจากห้องน้ำเพิ่นก็ฟ้าวไปถามภรรยาคุณบุญมา ที่เพิ่นดูแลเรื่องกินเรื่องอยู่เนี่ย ว่าได้เฮ็ดอิหยังไหม้หม้อไหม้กระทะบ่
แล้วเพิ่นว่าจังใดคะ
ภรรยาคุณบุญมาก็ยืนยันว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยังไหม้เลยแม้แต่น้อย กลิ่นมาจากไสก็บ่มีไผฮู้
โอ้ย แปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วเดะนี่
อีกเรื่องหนึ่งที่มันคาใจคุณสมพรคักก็คือเรื่องลูกชายน้อยวัยสองขวบของเพิ่นเอง
ลูกชายน้อยเพิ่นเป็นจังใดคะ
ปกติเด็กน้อยวัยนี้ก็ซนเนาะแล่นเล่นไปทั่ว
แม่นค่ะซนคัก
แต่ว่าลูกชายเพิ่นคนนี้มีอยู่หม่องเดียว ที่เพิ่นสิบ่ยอมเฉียดกายเข้าไปใกล้เลย
หม่องใดคะ
ห้องนอนห้องนั่นล่ะครับ
อ้าว เป็นหยังคะ
ถ้าในห้องนอนบ่มีผู้ใหญ่อยู่ ลูกชายเพิ่นสิยืนนิ่งๆอยู่หน้าประตูห้อง แล้วก็จ้องเขม็งเข้าไปข้างใน
จ้องซื่อๆติคะ
แม่นครับ เอื้อนจังใดก็สิบ่ยอมย่างเข้าไป ต้องให้คุณสมพรหรือผู้ใหญ่คนอื่นย่างเข้าไปอุ้มออกมา
แล้วถ้ามีคนอยู่ข้างในล่ะคะ
ถ้ามีผู้ใหญ่อยู่ในห้อง แล้วเผลออย่างน้ำออกมาจากห้อง ลูกชายเพิ่นก็สิแล่นหน้าตื่นตามออกมาติดๆ คือจังมีอหย่างหน้าสะอ่อนอยู่ในห้องนั้นตลอดเวลา
หูย เด็กน้อยเส้นแรงเนาะค่ะว่า
แม่นครับ เหตุการณ์มันก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนมาฮอดมื้อหนึ่ง
มื้อนั้นเกิดอีหยังขึ้นคะ
คุณสมพรกำลังสิเคลียร์บัญชี จ่ายเงินค่าแรงลูกน้อง เพิ่นก็เลยเข้าไปนั่งจดบัญชีอยู่ผู้เดียวในห้องนอนห้องนั้น
อ๋อ เข้าไปนั่งในห้องนั้นผู้เดียว
ครับ ส่วนลูกชายก็ปล่อยให้แล่นเล่นอยู่กับภรรยาคุณบุญมาอยู่ห้องโถง เพิ่นก็เปิดประตูห้องนอนแง้มๆไว้
แล้วเพิ่นเฮ็ดหยังในห้องคะ นอกจากจดบัญชี
เพิ่นพกเครื่องเล่นซีดีแบบพกพาที่มีจอพับได้เล็กๆติดโตไปด้วย ก็ว่าสิเปิดแผ่นซีดีร่วมเรื่องเล่าผีฟังไปนำให้มันเพลินๆนะ
มักฟังเรื่องผีเนาะ
ครับ ผมว่าแล้วเพิ่นก็หยิบแผ่นซีดีเรื่องผีแผ่นใหม่ที่เพิ่งซื้อมาแกะพลาสติกออก แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่อง
ก็คือสิเล่นปกติเนาะ
ปกติใส่แผ่นแล้ว เครื่องมันก็สิโหลดแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้น track ที่หนึ่งหรือเล่นเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
แต่มื้อนั้นเครื่องมันคือเงียบไป เงียบไปดนผิดปกติ หน้าจอก็ยังมืดอยู่
เอ๊ะ เป็นหยังคะ
คุณสมพรก็เลยก้มหน้าจดบัญชีต่อไป คิดว่าเครื่องมันอาจสิเก่าแล้วโหลดช้าแหน่จักหน่อย
ก็ยังบ่ได้เอะใจเนาะ
ครับ ผ่านไปอีกสักพักก็ยังเงียบอยู่ คุณสมพรก็เลยเงยหน้าขึ้นไปเบิ่งเครื่องเล่นซีดี
แล้วก็
ก็จังหวะนั่นพอดีเลยครับ คือจังเครื่องมันถ่าให้เพิ่นเงยหน้าขึ้นมาเบิ่งอยู่ พอสายตาเพิ่นจับจ้องไปที่หน้าจอปุ๊บ
ค่ะ
ตัวเลข track สีเขียวๆทั้งหน้าจอก็แล่นครึบๆๆๆขึ้นมาเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล่นไปเรื่อยๆ แบบเร็วคัด
แล่นไปฮอดไสคะ
จนไปฮอด track ที่ สิบสอง แล้วก็หยุดกึก
ฮะ track สิบสอง
แม่นครับ คุณสมพรก็งงว่าเป็นอีหยังคือแล่นข้ามไปเองฮอด track สิบสอง หรือแผ่นมันเสียบ่น้อ
แล้วมันกะ
ทันใดนั่น เครื่องก็เริ่มเล่นเสียงออกมา เป็นเสียงผู้ชายเว้าเกริ่นนำเรื่องผีเรื่องหนึ่งขึ้นมา
เสียงว่าจั่งใดคะ
ประโยคแรกที่ดังออกมาจากลำโพงทำเอาคุณสมพรขนคิงลุกเกรียวเลยครับ เสียงนั่นมันว่าว่า
ว่า
ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ในห้องคนเดียว คุณคิดผิด
โอ้ยขนลุก จังหวะมันได้คักเนาะคะ
แม่นครับ คุณสมพรเป็นวอตอนนั้นน่ะ นั่งอยู่ในห้องนอนนั่นผู้เดียวอีดี ลูกชายก็อยู่ข้างนอก คนอื่นก็เฮ็ดงานกันเบิด
แล้วเครื่องเล่นซีดีมาเปิดถูกเรื่องถูกประโยคแบบนี้
ครับ มันคือสิบังเอิญเกินไปแล้ว
แล้วเพิ่นเฮ็ดจั่งใดคะ
เพิ่นฟ้าวปิดบัญชีเก็บข้าวของ แล้วก็ย่างออกมาจากห้องนอน บอกหมู่ว่า โอ้ยข้างในมันฮ้อนอากาศบ่ดี ทั้งๆที่ก็เปิดพัดลมอยู่
ใจเพิ่นคือสิเต้นแฮงคักเนาะ
ตึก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 เลยครับ คึดย้อนไปเบิด ทั้งเสียงคนย่างในห้องนอนตอนเข้าห้องน้ำทั้งกลิ่นไหม้แปลกๆ ทั้งท่าทางลูกชายที่ไม่กล้าเข้าห้อง มันต้องมีเอียงอยู่ในห้องนั้นแน่นอน
แล้วมันก็มีอีหลีแม่นบ่คะ
ครับ เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้ทุกอย่างมันกระจ่าง ก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นบ่ดน
จั่งใดคะ
มื้อหนึ่งคุณสมพรเพิ่นออกมาจากห้องน้ำก็เห็นลูกชายน้อย ยืนนิ่ง จ้องเข้าไปในห้องนอนห้องนั่นอีกแล้ว
อีกแล้วติ
ครับ แต่คราวนี้มันแปลกกว่าทุกเทื่อ คือปกติแกสิย้านบ่กล้าจ้องดน จ้องแป๊บเดียวแล้วก็หันหนี
ค่ะ
แต่มื้อนี้แกยืนจ้องเขม็ง นิ่งๆ คือกำลังเบิ่งอีหยังสักอย่างที่มันน่าสนใจอยู่ข้างใน
คุณสมพรเพิ่นเฮ็ดจั่งใดคะ
คุณสมพรก็ค่อยๆย่างเข้าไปทั้งข้างหลังลูกชายแบบเงียบๆ แล้วก็ก้มลงกอดเอวลูกชายไว้ ค่อยๆ ถามเสียงนุ่มๆว่า
ถามว่า
โลกเบิงอีหยังอยู่ครับ เบิงอีหยังในห้อง
แล้วลูกชายเพิ่นตอบว่าจั่งใดคะ
ลูกชายน้อยค่อยๆ เอื้อมมือเล็กๆ ของแก ชี้เข้าไปทางบริเวณฝาผนังห้องนอนด้านในหม่องที่เป็นผนังเดียวกับห้องน้ำนั่นแหละครับ
ซี้ไปแล้วก็
แล้วก็ค่อยๆว่าวออกมาเป็นคำๆชัดถ้อยชัดคำ ทั้งๆที่ปกติยังว่าวบ่ค่อยแข็งปานใด แกว่าวว่า
การหายใจ
ผู้หญิง ตัวดำๆ อุ้มเด็กน้อย
ฮะ
เกาะฝา ไต่ขึ้นไปเทิงฝา แล้วแกก็ค่อยๆ แหงนหน้าบึ่งตามมือที่ซี้ขึ้นไปเรื่อยๆ จนฮอดเพดานห้อง
แล้วอีหยังอีกคะ
แล้วพ่อก็ดึงเด็กน้อยนั้นไป
ฮะ พ่อดึงเด็กน้อยไปนำหมายความว่าจั่งใด
นั่นแหละครับ คุณสมพรยืนตัวแข็งทื่อคือจังถึกไฟฟ้าช็อต เพิ่นว่าคำเว้าลูกชายมันชัดเจนเกินกว่าสิเป็นเรื่องบังเอิญ หรือเด็กน้อยเว้าเล่นไปเรื่อย ผู้หญิงตัวดำๆอุ้มเด็กไต่กำแพง พ่อดึงเด็กไป มันคืออีหยัง
แล้วคนอื่นได้ยินนำบ่คะ
ได้ยินเบิร์ดครับ ตอนนั้นภรรยาคุณบุญมากับลูกน้องอีกสองสามคน ก็อยู่ในห้องโถงหั่นพอดี ทุกคนได้ยินที่ลูกชายคุณสมพรเว้าเบิดสุคน เงียบกริบ หน้าซีดเผือดไปตามๆกัน บรรยากาศมันอึดอัดน่าสะออนขึ้นมาทันที
คุณสมพรเฮ็ดจังไดต่อคะ
เพิ่นตั้งสติได้ก็ฟ้าวอุ้มลูกชายออกมาจากหน้าห้องนอน แล้วก็หันไปถามทุกคนที่อยู่ในห้องโถงตรงๆเลย
ถามว่า
ว่าที่ผ่านมาเนี่ย นอกจากผมแล้ว มีไผเคยได้กลิ่นใหม่ๆในห้องน้ำหรือในห้องนี่บ้างบ่เอาความจริงมาเว้ากันเถอะ
แล้วมีไผยอมรับบ่คะ
ที่แรกก็มีแต่คนก้มหน้าเงียบครับบ่มีไผกล้าเว้า แต่สุดท้ายภรรยาคุณบุญมาก็เป็นคนแรกที่ยอมรับออกมา
เพิ่นว่าจังไดคะ
ว่าได้กลิ่นคือกัน ได้กลิ่นดูคัก โดยเฉพาะตอนซักผ้าอยู่หลังบ้าน ใกล้ๆห้องน้ำห้องนอนนั่นล่ะ แต่บ่กล้าบอกไผย้านคนอื่นหาว่าคิดไปเอง
พอมีคนเปิดแล้วคนอื่นก็คือสิเว้าตามเนาะ
แม่นครับ บาดนี้ก็พลั่งพลูกันออกมาเลย ลูกน้องคนอื่นก็บอกว่าได้กลิ่นคือกันเบิดทุกคน
โห ทุกคนเลยติคะ
ครับ คุณบุญมาเพิ่นก็ยอมรับว่าได้กลิ่น แล้วก็หันไปต่อว่าเพื่อนสนิทเพิ่นที่เคยเจอผีแก้ผ้าห้องข้างเทิงนำกันน่ะ
ว่าจังไดคะ
ว่าเป็นหยังมึงคือบ่บอกกูแต่แรกว่ามึงก็เจอคือกัน ปล่อยให้กูย่านอยู่ผู้เดียวตั้งดน
เอ้า กลายเป็นว่าเจอเบิด ยกเว้นคุณสมพรที่บ่เห็นโต แต่ก็เจอเบิดทุกอย่างเนาะ ทั้งเสียง ทั้งกลิ่น ลูกชายเห็น เครื่องเล่นซีดีอีก
แม่นครับ เมื่อฮู้ว่าพ้อดีกันถ้วนหน้าแบบนี้แล้ว ก็บ่มีเหตุผลอีหยังสิอยู่ต่อไปอีกแล้วครับ มันเกินคำว่าบังเอิญไปไกลแล้ว
ก็เลยตัดสินใจย้ายออกอีหลีแล้วเนาะคะ
แม่นครับ ตัดสินใจเด็ดขาดว่าต้องย้ายออกสถานเดียว เพิ่นก็เลยพาทีมงานไปพ้อเจ้าของอพาร์ตเมนต์อีกเทื่อ
ไปขอเงินคืนติค่ะ
ครับ ไปขอคืนเงินค่าเช่าส่วนที่เหลือ แล้วก็บอกไปตามตรงเลยว่า พวกผมเจอเรื่องลี้ลับ เจอผีอยู่ในห้อง อยู่ต่อบ่ได้แล้ว
แล้วเจ้าของเพิ่นว่าจังไดคะ ยอมคืนให้บ่
ก็ยังปากแข็งคือเก่าล่ะครับ บอกว่าอพาร์ตเมนต์ผมบ่เคยมีประวัติเรื่องผีเรื่องสางอีหยังเลย คุณเป็นกลุ่มแรกที่มาเว้าเรื่องนี้ สงสัยสิคิดไปเอง หรือลูกน้องเมาแล้วตาฝาดไปบ่
อ้าวเว้าไปจังสั่งอีก
ครับ เรื่องคืนเงินค่าเช่าก็คงคืนให้บ่ได้ เพราะว่าเช่ากันตามสัญญาถูกต้องแล้ว
โห เพิ่นก็บ่ยอมรับเอียงเลยเนาะ
แม่นครับ คุณสมพรกัดจนปัญญา สิไปบังคับเพิ่นก็บ่ได้ สุดท้ายก็ได้แต่จำใจยอมเสียค่าเช่าส่วนที่เหลือไป ก็เตรียมโตเก็บเข้าของย้ายออก
แต่ก่อนสิย้ายได้ฮู้อีหยังเพิ่มเติมบ่คะว่าหม่องนั้นมันมีประวัติอีหลีบ่
ครับ เพิ่นก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่วันสองวัน ก็เลยลองไปสืบถามความจริงจากคนที่เพิ่นพักอาศัยอยู่ในตึกนั้นมาโดนแล้วเบิง
แล้วก็
แล้วความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็ถูกเปิดเผยออกมาครับ
อีหยังคะ
มีผู้เฒ่าคนหนึ่งที่เพิ่นเซาอยู่หันมาหลายปีแล้ว เพิ่นแอบดึงคุณสมพรไปเว้าลับหลังบอกว่า
บอกว่า
หนุ่มเอ๋ยบ่แม่นสูสวยแล้วบ่ที่มาเซาอยู่ห้องชั้นล่างห้องนั้นน่ะ คนแถวนี้เขาหูกันเบิดว่าตึกนี่มันเคยเกิดอีหยังขึ้น
เกิดอีหยังขึ้นคะ
ผู้เฒ่าเพิ่นก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน ตึกอพาร์ตเมนต์หลังนี้เคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่
ฮะไฟไหม้
แม่นครับ ไฟมันลุกลามเร็วคัก โดยเฉพาะชั้นล่างๆ มีคนติดอยู่ข้างใน ออกมาบ่ทัน ตายคากองไฟเป็นสิบสิบศพเลย
โอ้ยน่าสลดใจคัก
ครับ ส่วนคนที่อยู่ชั้นทั้งเทิงก็หนีบ่ทันคือกัน ตายย้อนสำลักควันไฟก็มีหลายคือกัน
แล้วผู้หญิงแก้ผ้าที่คุณบุญมาเห็นล่ะคะ
นั่นแหละครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ให้ข้อมูลสำคัญอีกอย่างว่า ในบรรดาผู้เสียชีวิตที่สำลักควันตายอยู่ชั้นเทิงสุดเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งว่ากันว่าเป็นผู้หญิงขายบริการแอบมาเช่าห้องพักอยู่
ค่ะ
ตอนเกิดเหตุเพิ่นอาจจะอยู่ในสภาพที่บ่ได้นุ่งเสื้อผ้านุ่งสิทธิ์นี่หยังก็เลยเสียชีวิตในสภาพนั่น
ก็เลยตรงกับที่คุณบุญมาเห็นพอดี
แม่นครับ เป๊ะๆเลย คือผีผู้หญิงแก้ผ้าที่ย่างวนเวียนอยู่ในห้องชั้นเทิงนั่นเอง
แล้วห้องชั้นล่างที่คุณสมพรย้ายมาอยู่ล่ะคะ
ก็เป็นจุดที่ไฟไหม้หนักที่สุด มีคนตายหลายที่สุด อาจจะมีทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อย ที่ต้องมาตายในกองไฟนั่น กลิ่นไหม้ที่ได้กลิ่นกัน ก็อาจจะเป็นกลิ่นวิญญาณ กลิ่นความทรงจำสุดท้ายของหม่องนี้ก็เป็นได้ครับ
โอ้ยนี่เองเหรอคือเหตุผลว่าทำไมค่าเช่ามันถูกผิดปกติ
แม่นครับ คนในพื้นที่ คนเก่าคนแก่ เพิ่นฮู้ประวัติความเฮี้ยนของตึกนี่ดี เลยบ่มีไผกล้ามาเช่าส่วนใหญ่ก็เลยมีแต่คนต่างถิ่นคือจังคุณสมพรกับทีมงานนี่ล่ะ ที่บ่ฮู้เรื่อง ก็เลยมาเช่าแล้วก็เจอดีไป
พอฮู้ความจริงแล้วก็คือสิฟ้าวเก็บของย้ายออกคักกว่าเก่าเนาะค่ะ
ครับ แต่ก็ยังต้องทนอยู่ต่ออีกคืนสองคืน รอขนย้ายเข้าของให้เรียบร้อย ในช่วงเวลาสุดท้ายนี้ เรื่องแปลกๆก็ยังบ่จบครับ
ยังมีอีกตีค่ะ
มีครับ โดยเฉพาะกับเครื่องเล่นซีดีเจ้าปัญหาของคุณสมพรนั่น เพิ่นว่ามันยังคงเปิดเล่นเองยามกลางคืน
ป๊าดยังบ่เซาอีก
ครับ ทั้งๆที่บางคืน เพิ่นถอดแผ่นซีดีออกไปแล้ว เครื่องเปล่าๆก็ยังอุตส่าห์มีเสียงเรื่องผี หนังผี ดังออกมาเองได้ คือจังมันอยากสิสื่อสาร หรืออยากสิแกล้งคนอยู่ตลอดเวลา
แต่ที่หนักสุดแม่นอีหยังคะ
น่าสิเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับภรรยาของคุณบุญมาในคืนก่อนย้ายออก
เพิ่นเจออีหยังคะ
เพิ่นฝันครับ ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมที่เพิ่นเคยได้ยินเรื่องมานั่นล่ะ ผู้หญิงผมยาวๆ ผิวคล้ำ
ผู้หญิงโตดำๆที่ลูกซ้ายคุณสมพรเห็นนั่นติคะ
ๆน่าสิแม่นคนเดียวกันครับ มายืนอยู่ปลายเท้าในฝัน ตอนแรกก็ยิ้มให้สวยๆอยู่ดอก
แล้วก็
แต่พอผู้หญิงคนนั้นค่อยๆย่างเข้ามาใกล้ๆ หน้าตาเพิ่นก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป กลายเป็นหน้าตาอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัว ผิวหนังเขียวคล้ำพุพอง คือจังคนถูกไฟไหม้ น้ำเหลืองไหลเยิ้มเลย
โอ้ย น่าสยองคัก
แล้วผู้หญิงในฝันคนนั้นก็ซี้หน้าภรรยาคุณบุญมา แล้วก็เว้าเสียงแข็งข่มขู่ว่า
คู่ว่าจังใดคะ
บอกผัวมึง บอกหัวหน้ามึง ให้ออกไปจากห้องกูเดี๋ยวนี้ กูบ่มักให้ไผมายุ่ง กูมักอยู่กับลูกกูสองคนเงียบๆ
หุย ไล่เลย
ครับ พอได้ยินส่ำนั้นภรรยาคุณบุญมาก็สะดุ้งตื่น ขนคิงลุกสู้ รีบปลุกคุณบุญมาและก็เล่าความฝันให้ฟังแต่เช้ามืดเลย
พอคุณสมพรกับคนอื่นๆได้ฟังเรื่องนี้ก็คือสิฟ้าวหนีคักกว่าเก่าเนาะค่ะ
แม่นครับ ยิ่งมั่นใจว่าต้องฟ้าวหนีออกจากหม่องนี้ให้เร็วที่สุด วิญญาณเจ้าที่เพิ่นคงสิหวงหม่อง และก็บ่อยากให้คนนอกเข้าไปรบกวนเพิ่นกับลูกน้อยอีหลี
อันที่จริงมันยังมีเรื่องแปลกๆยิบย่อยอีกเด้อเนาะค่ะ คือจังเรื่องเสียงแทรกในโทรศัพท์
แม่นครับ อันนั้นก็แปลก ตอนที่คุณสมพรเพิ่นโทรคุยผ่านเน็ตกับหมู่ทั้งบ้าน เล่าเรื่องผีที่เจอให้ฟังนี่แหละ
มีเสียงแทรกเข้ามาติคะ
ครับ มีเสียงผู้หญิงแปลกๆ แทรกเข้ามาในสาย ทั้งเสียงที่บอกว่า โอ้ยนั่งฟังมาตั้งดนขนคิงลุกเบิดแล้วได้มี ทั้งๆที่บ่มีผู้หญิงคนอื่นในวงสนทนา
ฮะไผเว้าล่ะคะนั่น
ก็บ่ฮู้ล่ะครับ หรือมีเสียงหัวเราะเยาะเย้ยตอนหมู่เพิ่นเล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับคนตาย หรือแม้กระทั่งเสียงยานยานๆแปลกๆ ที่ว่าว่า หนูมาสอนรำไทยค่ะ แทรกเข้ามาแบบบ่มีปี่มีขลุ่ย
โอ้ย หาที่มาบ่ได้เลย
แม่นครับ คือจังมีคนอื่นที่เฮาเบิ่งบ่เห็น ร่วมวงฟังเรื่องผีอยู่กับเฮาตลอดเวลา
เป็นตาขนลุกอีหลีเนาะคะ ประสบการณ์ของคุณสมพรกับทีมงาน
ครับผม เรื่องราวความหลอนกัดจบลงส่ำนี้แล้วครับ หลังจากย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์ผีดุหม่องนั้นก็บ่มีไผกล้าหันหลังกลับไปเหยียบแถวนั้นอีกเลย เป็นประสบการณ์ที่จำฝังใจไปตลอดชีวิตเพิ่นเลยล่ะครับ
โหก็เป็นเรื่องที่น่าสะอ่อนคักเนาะคะ เรื่องต่อไปสิเป็นเรื่องอีหยังเรื่องแนวใดกดติดตามเฮาไว้ แล้วเฮาสิมาเล่าสู่ฟังได้อค่ะ
ครับผม คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ